ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 1 เมษายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ โอนาน่ายอมรับว่าสุดเซ็งแมนยูโดนเบรนท์ฟอร์ดยังตีเสมอในช่วงท้ายเกมแบบเซ็งๆนะโดยการนี้ทางด้านขององเดรโอนาน่านายทวารทีมชาติแคเมรูนของแมนยูสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมายอมรับเลยนะว่ารู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมากที่ทางด้านของปีศาจแดงทำได้เพียงแค่บุกไปเสมอกับทางด้านของเบรนท์ฟอร์ด 1-1 ในเกมลีกเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยอดีตมือกาวชาวอาแจ็คอาร์มสเตอร์ดัมนะฮะและก็ทางด้านของอินเตอร์มิลานกล่าวเลยนะว่าผมเองนั้นรู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมากเลยนะเพราะเรานั้นคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดังนั้นมันไม่สำคัญนะว่าคุณจะเล่นกับใครเพราะทุกเกมที่ลงสนามเราต้องการแค่ชัยชนะในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นโดยงานนี้เราทำผิดพลาดในเกมนี้เราทำหน้าที่ป้องกันได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วแต่มันก็ไม่ใช่เกมที่ดีที่สุดของเราและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการคว้าชัยชนะซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นเกมที่ยากเป็นอย่างมากโดยเกมดังกล่าวแมนยูเองขึ้นนำเบรนท์ฟอร์ดไปก่อนในช่วงนาทีที่ 96 นะฮะจากการยิงของเมสันเมาส์ปีกชาวอังกฤษแต่ว่าเจ้าบ้านเองนั้นก็มาสร้างเซอร์ไพรส์ตามตีเสมอจากการยิงของคริสโตเฟอร์เอเจอร์กองกลางชาวนอร์เวย์ในช่วงนาทีที่ 99 สำหรับเกมต่อไปแมนยูเองนั้นมีคิวจะบุกไปเยือนเชลซีที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ในวันที่ 5 เมษายนที่จะถึงนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไรก็ฝากไปให้กำลังใจและไปเชียร์แมนยูกันต่อไปนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงงานนี้บอกได้เลยนะฮะชไมเคิลฟาดปากบิสก้าต้นเหตุทำผีเสียประตูนะ โดยงานนี้ทางด้านของปีเตอร์ชไมเคิลนะฮะตำนานของผู้รักษาประตูของแมนยูอัดทางด้านของอารอนมาบิสก้าที่ไม่ยอมดันเกมสูงจนสุดท้ายทีมจนถูกทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดตามตีเสมอโดยเกมที่ทางด้านของ Gtech Community Stadium ทางด้านของปีศาจแดงได้ประตูขึ้นนำนาทีที่ 90+6 จากทางด้านของเมสันเมาส์ซึ่งถูกมองว่ายังไงก็น่าจะเป็นประตูชัยแต่ว่าสุดท้ายโดนทางด้านของคริสติฟอาร์เจอร์ตีเสมอในช่วงนาทีที่ 90+9 ไปซะอย่างนั้นโดยจังหวะที่ทางด้านแมนยูเสียประตูทางด้านของเชอร์ไมเคิลตำหนิเลยนะว่าวาบิสก้าซึ่งแทนที่จะรีบดันขึ้นมาแต่กลับวิ่งช้าๆจนสุดท้ายไอแวนโชนี่ไม่ล้ำหน้าก่อนที่จะโดนตามตีเสมอในครั้งนี้โดยถ้าคุณดูวานบิสก้าในจังหวะทำประตูของเบรนท์ฟอร์ดแล้วนี่คือสิ่งที่ผมหมายถึงมาตรฐานนะวานบิสก้าอยู่ทางด้านของซ้ายบอลถูกเปิดมาแล้วก็มองที่เขาสิเขาแค่เดินเล่นแล้วก็เดินเล่นไอแวนโทนี่เองคงจะล้ำหน้าถ้าหากว่าเขาตาม back four ขยับขึ้นมาแล้วประตูนั้นก็คงจะไม่เกิดขึ้นจริงนั่นไม่ใช่มาตรฐานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะนั่นไม่ใช่ความภาคภูมิใจนั่นไม่ใช่มาตรฐานที่สูงจนเกินไปนั่นไม่ใช่การมุ่งมั่นกับการทำหน้าที่ของคุณนั่นคือราคาที่ต้องจ่ายไม่ต้องโทษเขาในเรื่องนั้นแต่ในช่วงเวลาแบบนี้นั้นเพราะจากสิ่งที่เขาทำหรือไม่ทำเรื่องง่ายๆอย่างการมีสมาธิในครั้งนี้นั่นยังไงนะ ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงเทนฮากอัปเดตอาการของวานบิสซาก้าหลังบาดเจ็บในเกมแมนยูที่เสมอกับทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดนะโดยเอริกเทนฮากเทรนเนอร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะยืนยันนะว่าราฟาเอลวารานไม่ได้เจ็บร้ายแรงอย่างที่กังวลเอาไว้หลังโดนเปลี่ยนตัวระหว่างเกมที่บุกเสมอเบรนท์ฟอร์ดไป 1-1 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยตอนนี้ยังบอกไม่ได้นะว่าราฟาเนี่ยเราถอดเขาออกไปเพื่อป้องกันเอาไว้ก่อนในช่วงพักครึ่งแรกแล้วก็วิกเตอร์เองเขาก็ถูกเปลี่ยนตัวออกแต่เราเองนั้นต้องประเมินเขาในวันพรุ่งนี้เทนฮากพูดถึงอาการของแนวรับทั้งสองทีมโดยวิกเตอร์ ลินเดเลิฟเจ็บจนถูกเปลี่ยนตัวเช่นเดียวกันและกองหลังทีมชาติสวีเดนจะเข้ารับการสแกนเพื่อจะระบุขอบเขตของความเสียหายซึ่งวารานเองนั้นเป็นสิ่งกำลังสำคัญของแมนยูโดยลงเล่นไปแล้วทั้งหมด 29 นัดรวมทุกรายการในรายการนี้รวมถึง 20 เกมในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกซึ่งแฮร์รี่แม็กไกวร์และก็ลิซันโดมาร์ติเนสลงเป็นตัวสำรองในเกมเจอกับทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดและคาดการณ์กันว่าทั้งคู่เนี่ยจะออกสตาร์ตตัวจริงในเกมลีกนัดหน้าที่จะออกไปเยือนเชลซีในวันพฤหัสบดีนี้นะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับโค้ช FC โซบนเลยนะลินการ์ดเนี่ยเล่นบอลขี้เกียจแล้วนะเดี๋ยวนี้ โดยทางด้านของคิมคียองนะฮะเทรนเนอร์ของ FC โซสโมสรดังของเกาหลีใต้ออกมาวิจารณ์มหาเทพเจสซี่ลินการ์ดมิดฟิลด์ชื่อดังของทีมที่ไม่ทุ่มเทช่วยทีมเท่าที่ควรนักโดยดีสตาร์ของทางด้านของแมนยูเองนะฮะย้ายไปเล่นในแดนโสมขาวซึ่งตอนนี้ก็มีการเปิดตัวกับสโมสรที่มีแฟนๆมากถึง 51,670 คนมาต้อนรับที่สนามโซเวอร์คัพสเตเดียมอย่างไรก็ตามหลังจากที่ทางด้านของลินการ์ดไม่มีชื่อในเกมล่าสุดที่เสมอกังวอน FC 1-1 จากอาการบาดเจ็บที่หมอนรองกระดูกหัวเข่าทางด้านของ และก็3เกมก่อนหน้าที่ลงเล่นเป็นการลงสนามในฐานะตัวสำรองเพียงแค่เท่านั้นโดยคิมคีดองได้พูดถึงลินการ์ดนะว่าผมเนี่ยคิดเยอะมากเลยนะเกี่ยวกับการถอดมหาเทพเจสซี่ลินการ์ดออกไปผมไม่คิดว่านักเตะที่วิ่งแค่ไม่กี่นาทีจะเป็นนักฟุตบอลในขณะนี้ถ้าเขาไม่สู้และถ้าเขาไม่วิ่งมากกว่าผู้เล่นคนอื่นตลอด 90 นาทีล่ะก่อนหน้านี้ในเกมที่เปิดบ้านชนะเชจูไป 2-0 ทางลินการ์ดก็ลงเล่นในช่วงนาทีที่ 58 บอกว่าแม้ว่าเขาจะลงเป็นตัวสำรองแต่เขาเองนั้นไม่ได้ทำงานหนักและก็หลีกเลี่ยงที่จะเข้าปะทะเพื่อจะแย่งบอลนะโดยชื่อเสียงไม่ได้มีความหมายในสนามผมจะบอกเขาตรงๆในครั้งนี้นั่นเองนะแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไรดูแล้วงานนี้ลินการ์ดอาจจะโดนหนักๆเลยก็ได้นะครับเรามาดูข่าวต่อมากันครับ แมนยูมา 4 เลยนะแอนโทนีนำขบวน 10 แข้งค่าตัวประเมินลดเยอะที่สุดแล้วในขณะนี้โดยเดอะหมุนยืนหนึ่งพา4นักเตะแมนยูติดโผเปิดชื่อ 10 แข้งค่าตัว ตกมากที่สุดในช่วงไม่ถึง 1 ปีในครั้งนี้ โดยแอนโทนีปีกของทางด้านของแมนยูนะครับเป็นนักเตะที่มีค่าตัวประเมินเนี่ยลดมากที่สุดในโลกเมื่อเปรียบเทียบกับช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้ว ตามข้อมูลจากทางด้านของเว็บไซต์ Transfer Market ดาวเตะชาวบราซิเลียนมีค่าตัวประเมินเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม ปี 2023 อยู่ที่ประมาณ 60 ล้านยูโร หรือประมาณ 2,340 ล้านบาท แต่เวลานี้หล่นมาเหลือเป็นแค่ 28 ล้านยูโร หรือประมาณ 1,092 ล้านบาท หรือลดลงมากถึง 32 ล้านยูโร ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1,248 ล้านบาทเลยทีเดียว นอกจากนั้นเองนั้นยังมีนักเตะแมนยูอีก 3 รายที่ติดอยู่ใน 10 อันดับแรกได้แก่ มาคัส แรชฟอร์ด เมสัน เมาส์ และก็จาดอนซานโช ที่เวลานี้โดนส่งไปให้กับทางด้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยืมตัวไปใช้งาน 10 อันดับนักเตะค่าตัวประเมินลดลงมากที่สุดนะฮะ เมื่อเทียบกับซัมเมอร์ที่แล้ว โดยงานนี้ก็จะมีนักเตะค่าตัวประเมินปัจจุบัน ในครั้งนี้ก็จะมีแอนโทนีนะฮะจากทางแมนยูอันดับ 1 เลยนะ 28 ล้านยูโร ลดลงไปประมาณ 32 ล้านยูโร อันดับ 2 เป็นปีแอร์ เอมิล ฮอยเบิร์กจากสเปอร์ 20 ล้านยูโร ลดลงไปประมาณ 25 ล้านยูโร 3 เป็นเวสลีย์ โฟฟาน่าจากเชลซี 32 ล้านยูโร ลดลงไปประมาณ 23 ล้านยูโร อันดับ 4 เป็นเปเรดี้นะฮะจากบาร์เซโลนา 80 ล้านยูโร ลดลงไป 20 ล้านยูโร อันดับ 5 เป็นมาคัส แรชฟอร์ดจากแมนยู 60 ล้านยูโร ลดลงไป 20 ล้านยูโร อันดับ 6 เป็นร็อกดานโกโมมูอานีจากเปแอสเช 60 ล้านยูโร ลดลงไป 20 ล้านยูโร อันดับ 7 เป็นเมสัน เมาส์จากทางด้านของแมนยู 40 ล้านยูโร ลดลงไป 20 ล้านยูโร อันดับ 8 เป็นชูเอาการเซโรจากบาร์เซโลนา ยืมแมนเชสเตอร์ซิตี้มา 30 ล้านยูโร ลดลงไป 20 ล้านยูโร อันดับ 9 เป็นชูเอาฟริกจากบาร์เซโลนา ยืมแอตเลติโกมาดริดมา 30 ล้านยูโร เป็น 20 ล้านยูโร อันดับ 10 เป็นจาดอนซานโชดอร์ทมุนด์นะฮะ ยืมแมนยูมา 25 ล้านยูโร ลดลงไป 20 ล้านยูโรในครั้งนี้นั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ โอนิลไม่เชื่อข่าวลือกับแมนยู แต่ก็ภูมิใจนะ โดยแกรี่โอนิลผู้จัดการทีมวูฟแฮมตันวันเดอร์ไม่เชื่อนะว่าข่าวลือกับด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเป็นความจริง แต่ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่มีข่าวเชื่อมโยงในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย ซึ่งโอนิลนะฮะเพิ่งจะเข้ามาคุมทีมวูฟแฮมตันวันเดอร์ในฤดูกาลนี้หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีประสบการณ์ในการพาบรอนมัธรอดตกชั้น ปัจจุบันวูฟแฮมตันอยู่อันดับที่ 9 ของตารางคะแนน มีผลงานที่น่าพอใจระดับหนึ่งนะ โดยก่อนหน้านี้มีข่าวจากด้านของ ESPN อ้างเลยนะว่าแมนยูต้องการพูดคุยกับด้านของโอนิลเรื่องการรับบทบาทเฮดโค้ชขณะที่ผีแดงเองกำลังวางแผนในการปรับเปลี่ยนผู้จัดการทีม ภายใต้การนำของเซอร์จิม ราคลิฟผู้บริหารชุดใหม่ ผมไม่รู้หรอกนะว่าข่าวลือพวกนั้นมาจากไหน โค้ชวัย 40 ปีรายนี้ตอบข่าวที่ถูกโยงกับทางด้านของแมนยูเมื่อนาทีการงานก้าวหน้าขึ้นลิเวอร์พูลแมนยูก็เป็นความรู้สึกที่พิเศษอยู่เสมอถือเป็นเกียรติเป็นอย่างมากที่มีข่าวเชื่อมโยงด้วยแม้จะไม่เป็นความจริงเลยก็ตามทีผมรักที่นี่นะที่นี่ผมเป็นหัวหน้าโค้ชและผมจะเป็นอยู่เสมอผมสนุกกับช่วงเวลาที่วูฟแฮมตันจริงๆผมเพิ่งทราบเรื่องนี้จากทางด้านข่าวถ่ายฝ่ายสื่อในครั้งนี้เตรียมไว้ให้สำหรับการเตรียมความพร้อมในการตอบคำถามในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรและนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ